สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้สิพามาอัปเดตบ่อกบของผมเองครับ นี่กบได้45มื้อครับ เดือนหนึ่งกับ15มื้อ มาอัปเดตกันครับ แต่ก่อนผมเคยเฮ็ดคลิปไว้ตัวน้อยๆครับ ตอนนี้ได้45มื้อครับ เบิ่งพี่น้องกบ45มื้อ โตแล้วครับใกล้สิพอจับแล้ว บ่ทันถึง2เดือน เป็นจั่งใดพี่น้อง บ่อเครื่องบกเครื่องน้ำครับ เบิ่งตัวนี้บักใหญ่เลยครับ บักเอฟเลย เบิ่ง นี่ครับกบ45มื้อ ครับพี่น้อง บ่อครับ กว้างประมาณ3เมตร ยาวประมาณ8เมตรครับ ปล่อยบ่หลายครับ ผมพามาอัปเดตลองเบิ่งครับ มื้อแลงสิได้ล้างน้ำให้เพิ่น มื้อนี้สิได้ล้างบ่อครับ มื้อแลง ชุดแรกที่ผมมาเลี้ยงขายเบิดแล้วครับ จับให้พี่น้องไปกินนำ ยังบ่อนี่ครับใกล้สิพอจับแล้ว ถ่ายก็ย้อนแสงนะครับ เนี่ยบ่อก็มีต้นบักฮุ่ง มีบักพริก มีบักเขือครับพี่น้อง บักพริก บักเขือ นี่ครับ นี่ทั้งบกครับ ขึ้นมาลี้อยู่พี้ ลี้อยู่ในกระบังไม้ไผ่ก็มี มีบักเขือ มีบักฮุ่ง บักฮุ่งก็เป็นหน่วยดกแล้วครับ ไผอยากตำก็มาเอาเด้อพี่น้อง ครับ บักพริกก็มี ครับ เบิ่งพี่น้องเบิ่ง ใกล้สิออกพรรษาแล้ว เป็นจั่งใดล่ะพี่น้อง นี่ครับ ปีหน้านี่ผมว่าสิเพาะเองครับ พ่อพันธุ์ก็เอาไว้แล้ว เดี๋ยวคลิปหน้าผมสิถ่ายให้เบิ่งพ่อพันธุ์ อันนั้นบ่อปลาดุกครับ บ่อปลาดุกก็บ่ทันได้จับ ครับ บ่อปลาดุก เบิ่งบ่ได้ต้องเอาอาหารให้ นี่กบ 45 มื้อครับ ถือว่าใหญ่ไวอยู่ครับ ครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆ ครับ โดนแฮงแล้วบ่ได้เฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่ง บ่ได้เฮ็ดคลิปให้พี่น้องศึกษาครับ ศึกษาเบิ่งครับ เว้าบ่เก่งครับ คนเฮ็ดคลิป เอาละเนาะพี่น้องเนาะ มาอัปเดตให้เบิ่งซื่อๆ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม ฝากกดซับสไครบ์ให้นำนี่เด้อครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้เฮ็ดคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้ก็เบิ่งส่ำนี้เนาะครับเนาะ สวัสดีครับ